สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ วันนี้ FIFA Online สี่ มีอัปเดต patch ครั้งใหญ่นะครับ มีนักเตะคลาสใหม่มา มี ICON ชุดใหม่มานะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่มาให้เราได้เล่นกันนะครับผม นี่ใครอยากได้ Beckham คลาสใหม่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ลุ้นไอเทม ICON ด้วยนะครับ คลาสใหม่ ยี่สิบ ยู ซี แอล นะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมใหม่กันเนี่ย เดี๋ยวพามาดู ICON เซตใหม่นะ ICON ชุดใหม่กันก่อนนะครับ นี่ ICON เซตใหม่นะ ไฮไลท์จะอยู่ที่เอริกคันโตนาครับ กับเทลลี่อองลีนะฮะมาเรามาเล่นกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับ ICON versus twenty-first TOTY นะครับ Team of the Year นะฮะ จัดไปฮะ รูปแบบกิจกรรมก็เหมือนเดิมนะ ผมไม่พูดมากทำความครับ เล่นเลยดีกว่า เปิบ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 จัดเข้าไป ห้าพัน บาทเลย ป้าบเข้าไป ห้าร้อย เหรียญ ห้าพัน บาทเลยนะฮะ รูปแบบที่หนึ่งเน้นยิป เอส ที วาย นะครับ ถ้ารูปแบบที่สองเน้น ICON ผมลุ้นผมเน้น ICON ดีกว่านะฮะ เหมือนเดิมปกติผมก็จะเล่น ผมก็จะเล่นเน้น ICON อยู่แล้วนะครับ เอาอันไหนดี อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ทำไมผมได้เยอะจังอ่ะ มันเป็นลุ้น ICON ทำไมช่วงนี้ทำไมตอนนี้ ICON ออกง่ายจัง คือแบบเป็น multi-class ที่ลุ้น ICON ได้ด้วยนะ เพียบเลยดูดิ โอ้โห เฮ้ย กลายเป็นว่า ICON ออกง่ายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูฮะ นี่ แต่ไม่ใช่ ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ก็ยังดีมันก็ได้ลุ้น ICON ทุกครั้งใช่ไหม เนี่ย เออ ถึงมันจะออกยากแต่มันก็มีโอกาสได้ไง จัดไปเรื่อยๆฮะ สิบครั้ง สิบครั้ง ได้ตั๋วนะครับ ตั๋วก็ ค่อนข้างดูยากนิดนึงนะ ยังไม่ได้ ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเนี่ย อันนี้ อันนี้โอเค การ์ดเก้าสี่ นี่ ตั๋วก็มาแลกอันนี้นะครับ เจ็ดตั๋ว แปดตั๋ว เก้าตั๋ว สิบตั๋ว สิบตั๋วเป็นกองหน้าครับ อ่ะ ICON กองหน้า <coughs> ผมว่า ICON เริ่มได้ง่ายขึ้นนะเนี่ย ปึ๊บ ลุ้น ICON เพียบเลยเนี่ย ตั๋วเริ่มออกยากแล้ว เดี๋ยวกดสิบสักครั้งนึงเลย กดสิบครั้งนึงนะ เอ้ยหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยหนึ่งร้อยครั้งนะ ฮึบ ป้าบเข้าไป โอ้โห ได้ตั๋วเดียวเองหนึ่งร้อยครั้ง ยังไม่ได้ ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวขอดูก่อนผมได้เก้าละเก้าตั๋วละ ขออีกตั๋วหนึ่งนะฮะ เป็น ICON กองหน้าเลย ปึ๊บ เอ้ย ดูไม่ทัน ได้หรือยัง ค้างๆครับ อ่า ได้อีกหนึ่งตั๋ว โอเค นึกว่าจะไม่ได้ละ ได้หนึ่งตั๋วนะครับ แรกนี่เลย เนี่ยจะแลก ที วาย ก็ได้นะ นี่ ICON ป้าบเข้าไป อ่า แล้วก็เล่นใหม่ เล่นใหม่แบบหนึ่งร้อยครั้งเลยนะฮะ ไปเลยทีเดียว ป้าบ สามตั๋ว ปึ๊บ สรุปคือไม่ได้ ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ไปลุ้น ICON กันว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับ multi-class ICON นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมาเล่นต่อนะฮะ รางวัลผู้จัดการ เนี่ยผมชอบลืมเปิดจังเลยไอ้ box เนี่ย รับให้หมดเลย ห้าพัน นะครับ ป้าบ เดี๋ยวขอดูเงินก่อนนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เอาแบบไปไวเลยนะฮะ มีอยู่ หนึ่ง สี่ ห้า สอง หก เก้า นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เอ็ม นะฮะ กดรับไปไวเลย ได้มาทั้งหมด หนึ่งห้าศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดูเหมือนไม่เยอะว่ะ ห้าพัน เอ็ม เองเหรอ เฮ้ย ทำไมได้เงินน้อยจังเลย ห้าพัน บาทได้ ห้าพันหกร้อย เอ็ม เองเหรอ ทำไมเงินมันออกน้อยจังเลยฮะ เล่นรูปแบบที่สอง มา เปิดนักเตะกันดีกว่าครับ ที่ลุ้น ICON ผมจะเปิดหมดเลย ดูซิว่า ICON จะออกหรือเปล่านะครับ มันจะมี ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีอยู่ใบหนึ่งที่เป็น ICON กองหน้านะ ดูดิ เอ็ม ซี กับ ICON ถ้าเกิดใครเปิดได้ ICON ผมว่าโคตรเฮงอ่ะ ผมว่าโคตรเฮงเลยนะ เอ็ม ซี กับ ICON เนี่ย การ์ดเก้าสี่ อ่ะลองดูฮะ เผื่อ เผื่อเฮงฮะ ทีนี้ ทีนี้จะเป็นขยะแหละ เอ็ม ซี เนี่ย ล้น ล้นคลังมาก ผมจะไม่เปิดเยอะแล้วกันนะ เพราะว่า ขี้เกียจเกียร์ เคลียร์คลัง อ่ะ เปิดต่อครับ เปิดต่อ ผมว่ามันจะไม่คุ้มเอาดิ มันจะไม่คุ้มเอาเนี่ย นี่มันมีอันเนี้ยน่าจะลุ้น ICON มากสุดแล้ว เดี๋ยวผมมาเปิดตอนท้ายนะ คือถ้าเล่นรูปแบบที่สองอ่ะ คุณต้องได้ ICON น่ะ ไม่งั้นเนี่ยแบบมีแต่ตัวแบบลกคลังอ่ะทุกคน แล้วโอกาสที่จะได้ ICON น้อยมากนะ บอกเลย <laughs> ไหนๆก็เปิดแล้วเปิดให้หมดนี่แหละ ดู ดูสิ แหมบอกจะเปิดไม่หมด ลอง ลอง ลองเปิดไปเรื่อยๆนะ ลองเปิดเรื่อยๆ ขยันเคลียร์ก็ลองเปิดไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย ได้ ICON ว่ะ <laughs> แต่เป็นลาวดุ๊บ พันเก้าร้อย เอ็ม เฮ้ย ยังดี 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 เฮ้ย มันมี มันมีอยู่จริงนะ ICON มีอยู่จริงนะ ไอ้ <laughs> การนี้ ICON มีอยู่จริง แต่แหมเสียดายได้ไปลาวดุ๊บเฉยเลย มันการ์ดเก้ากับการ์ดเก้าสี่อะเนาะ เฮ้ย ก็ยังดี ก็ยังดี ยังดี ยังดี โอเค แจ๋วแจ๋ว เฮ้ย มันทำให้มีความหวังที่จะได้เพิ่ม <laughs> ยังดีเว้ย เออ มีอยู่จริง มีอยู่จริง อ่ะ ก่อนที่จะไปเปิด ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ ปกติผมเล่นกิจกรรมทีไรผมลืมทุกทีเลยเนี่ย ไอตัว box เนี่ย ผมต้องมาเปิดนอกรอบทุกทีเลย เดี๋ยวขอเปิดก่อนกลัวลืมนะ อันนี้มีอยู่สามชิ้นด้วยนะ ยี่สิบเอ็ด ซี วาย น่าจะเป็นของเก่านะ ผมลืมมาเนี่ย ขอเปิดเลยกัน ของเก่าจากกิจกรรมครั้งที่แล้วนะ นี่ลุ้น ICON ด้วยครับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย เนี่ยผมลืมนะ ครั้งก่อนผมลืมนะ ที่เล่นกิจกรรมครั้งก่อน เดี๋ยวจะได้เปิดด้วยทีเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อน ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย แน่นอนนะครับ มีอยู่หนึ่งชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรนัลโดมาหน่อย เบอร์อะไรวะ เมื่อกี้ เยอรมัน โอ้ย คิมมิก หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม อันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย nominee nominate เนี่ยข้ามไปนะ อันนี้ใบสองใบสุดท้ายครับสองใบสุดท้าย ก็ลุ้น ICON ยี่สิบเอ็ด ที วาย nominate nominee นะฮะ มา ขอให้ ICON ออกหน่อย เฮ้ย ฟินแลนด์ โอ้ อะใบสุดท้ายครับ ICON โคตรวัดดวงเลยครับทุกคนถ้าได้เล่นกิจกรรมนี้แล้วเล่นรูปแบบที่สองนะ ถ้าเกิดได้ ICON ดีก็ดีไปเลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ตัวดีๆอ่ะผมได้เงินมาแค่ ห้าพัน กว่า เอ็ม เองนะ เอาเฉพาะเงินน่ะ แล้วนักเตะก็ดูดิ อย่างที่เห็นเลยนะ แล้วผมต้องมาเคลียร์คลัง คือโอกาสมันได้ ICON มันมีแต่มันน้อยมากนะ แล้วผมได้มาตัวหนึ่งก็เป็นลาวดุบด้วย มา อันนี้คือได้แน่ๆนะครับผมจากการเอาตั๋วไปแลกสิบตั๋วและได้ ICON กองหน้ามิดฟิลด์นะ ดูซิว่าจะออกใครครับ เป้าหมายผม <laughs> ถามว่าวันนี้อยากได้ใครมากที่สุดก็คือกองกองโต้อิลิกคันโตนานั่นเองนะครับผม มา ชึบ เฮ้ย ผิวสีว่ะ ไนจีเรีย โอกาชาเหรอ โอ้ย <laughs> เฮ้ย ดวงตก ดวงตก โถ ดูคันโตน่าก่อน อยากได้มากเลย มีใครขายไหมเนี่ย มีทำ full ICON แมนยู ไม่มีใครขายเลย โถ ราคาขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ อย่างที่บอกไปกิจกรรมนี้ ถ้าเล่นรูปแบบที่สองก็ต้องวัดดวงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีคนดวงดีกว่าผมก็ได้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ